อยู่กินไปวันๆหากินซ้ำตาย เล่นยาบ้าง สูบกัญชาบ้าง ดื่มสุราบ้าง ไม่หันหน้าเข้าวัด แต่พอมีความทุกข์แล้วค่อยมาปรึกษา มันเป็นอย่างนั้นเลย นะทุกวันนี้ก็เป็นลักษณะนั้น ตัดอ้อยอะจริงอยู่มัดละเท่าไหร่ มัดหนึ่งก็คือสิบลำ บางท้องที่มัดละห้าบาทสิบลำละห้าบาท วันหนึ่งเขาตัดได้สองสามร้อยมัดนะ ไม่ใช่ลำนะสองสามร้อยมัดนะ หรือคนนี่เก่ง โดยเขาส่วนใหญ่แล้วเขาก็ใช้มีดตัดแล้วทีนี้เขาก็หลงผิด กินยาบ้าบ้างทำให้ตัวเองนั่นนะคิดว่าได้งานเยอะ มันไม่ได้งานเยอะหรอกนะมันก็ได้เท่าเดิมนั่นแหละบ่อนทำลายร่างกายสุขภาพตัวเองทำให้ตัวเองนะนั่นแหละคือที่ว่าเราว่าหลงผิดนะเมื่อกี้ที่เราว่าหลงผิดเพราะอะไรก็นี่แหละ ปัญหาสำคัญที่สุดคือตอนนี้คืออะไรยาเสพติด มันจะเข้าไปถึงลูกหลานของเรานะนะนั่นแหละผู้ใหญ่บอกเด็กไม่ได้หรอกมีแต่เด็กบอกผู้ใหญ่ทุกวันนี้นะใช่ไหมอ่าเพราะเขาเนี่ยไม่ค่อยเชื่ออะไรแล้วทุกวันเขาลืมมองไป เขาลืมมองไปว่า เขาจะมีการศึกษาหรือเขาจะมีอยู่มีกินเนี่ยเพราะใคร เพราะคนที่มีอายุมากกว่านั้น สูงวัยนะคือปูชนียบุคคลนั้น ได้วางรากฐานไว้ให้ ถ้าเกิดไม่มีคนรุ่นเก่า รุ่นใหม่ไม่ได้เกิดหรอก เราบอกแค่นี้เลยถ้าใครไม่มีความกตัญญูกตเวทิตา ไม่รู้คุณไม่ตอบแทนคุณแล้วก็สรุปแล้วก็ถึงแม้คุณจะเรียนเก่งตอนนี้ อย่านะ อย่าคิดว่าคุณไม่มีอายุเยอะ อย่าคิดว่าคุณจะไม่เป็นผู้ชรานะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดแล้วก็ต้องตายอยู่ทุกคน ต้องมีเกิดขึ้นมาก็เป็นเด็ก เป็นวัยรุ่น เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นผู้สูงวัย แล้วก็ตาย เจริญสุขเจริญพรจ้าโยมสาธุครับ นี่เราไม่เชื่อว่า ทุกคนจะหนีพ้นจากจุดนี้ได้ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะมีความรู้ได้ก็เพราะว่าคนรุ่นเก่านี่แหละเป็นปูทางไว้แล้ว ถ้าคนรุ่นเก่าไม่ได้ปูทางไว้ คนรุ่นใหม่ ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอนนะใช่ไหมคุณโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วลักษณะนี้เหมือนกับการที่ว่านะ นะ เหมือนกับการที่ว่าบางทีนะ ทำไม ถึงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในกลุ่มครอบครัวเนี่ย ในสังคมในเขาเรียกว่า ปัจจุบันเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากความไม่เกรงใจซึ่งกันและกันเขาเรียกว่า ไม่มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกแล้วไม่เชื่อฟัง นะ พอตัวเองโตขึ้นมาเดี๋ยวจะได้รู้ว่า กรรมนั้นมีจริง เจ้าของเวลาเฮ็ดหยังบ่ได้วะเนี่ย วัยรุ่นเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขานำเจ้าของคืนแล้วบัด ตอนเจ้าของเป็นวัยรุ่นอยู่ไปนำ ผู้เฒ่าผู้โถ ไปทำร้ายร่างกายเขานั่น นั่นแหละ บิดามารดาบอกลูกไม่ได้ลูกกินยาบ้าคลั่งฟันบิดามารดา ทนไม่ไหว อย่างนั้นน่ะ มันก็เกิดขึ้นบ่อยในข่าว เพราะอะไร เพราะนี่แหละเพราะนี่แหละ คือคนรุ่นใหม่บางครั้งนั้นน่ะ ไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า สิ่งต่างๆนั้นน่ะ มันเป็นสิ่งล่อใจทำให้เรานั้นน่ะ หลงผิด เห็นผิดเป็นถูก เขาเรียกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว รู้หรือเปล่าไม่รู้ทุกวันนี้รู้หรือเปล่าไม่รู้คนรุ่นใหม่จะจะรู้ไม่รู้ นะ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันแปลว่าอะไรรู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกวันนี้ นั่นแหละ อืม นั่นแหละคำสุภาษิตไทยนะ อ่า ขนาดว่าเราถามแท้ๆยังไม่รู้จักอะไรเลย บางคนเขียนหนังสือไม่ออก แต่เวลาเล่นโทรศัพท์เนี่ยกดเข้าไปภาษาอังกฤษเนี่ยรู้หมด แต่อ่านไม่ออกเหมือนเดิมแล้วภาษาอังกฤษก็ นี่แหละ เพราะอะไรขาด